อั้มและเจี๊ยบพิจิตราค่ะ เรามาดูเรื่องราวของอั้มพัชราภากันดีกว่าค่ะ ถ้าพูดถึงสาวสวยเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ดาราสาวสวยมากความสามารถที่ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักเธอละค่ะ เห็นสาวอั้มเธอเป็นนักแสดงที่ทั้งสวย ทั้งเก่งแบบนี้แต่ขอบอกเลยนะคะว่า ชีวิตของเธอนั้นมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ แถมบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ มาดูกันสิคะว่าชีวิตของซุปตาระดับตัวแม่ อย่างสาวอั้มพัชราภาจะมีเรื่องสุดว้าวอะไรกันบ้าง มาชมกันเลยค่ะ สำหรับซุปตาสาวมากฝีมือสามารถเล่นได้ในหลายบทบาทมากๆเลยละค่ะ ด้วยสปิริตนักแสดงมืออาชีพของสาวอั้มพัชราภา ไม่เพียงแต่เธอจะเล่นบทนางเอกได้ดีจนคนดูรู้สึกอินสุดๆแล้ว แต่ว่าเธอนั้นเคยพลิกบทบาทมาเป็นนางร้ายครั้งแรกในเรื่องคมพยาบาทด้วยล่ะค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าประชันฝีมือกันกับสาวยุ้ยจิรนันท์หรือจะรับบทสาวสุดเซ็กซี่สุดแซ่บก็มีแม่เรียกได้ว่าครบครันจริงๆ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของซุปตาสาวตัวแม่ ด้วยความที่อั้มพัชราภาคว่ำหวอดในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปี สั่งสมประสบการณ์การแสดงมาไม่น้อย แถมยังได้รับการการันตีด้วยรางวัลอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม รางวัลดาราหญิงยอดนิยม รางวัลนางเอกขวัญใจ หรือแม้กระทั่ง รางวัลสาวเซ็กซี่แห่งปีเธอก็คว้ามาเรียบแล้วล่ะค่ะ และล่าสุดนี้ซุปตาอั้มพัชราภาได้โพสต์ภาพของเจี๊ยบผ่านทาง ไอ จี ช่วยโปรโมทชวนให้แฟนๆไปดูละครที่เจี๊ยบเล่น โดยระบุเอาไว้ว่าคืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมาดูแฮชแท็กฟ้ามีตะวัน แฮชแท็กเนสเล่าช่องเจ็ดกด สามสิบห้า ให้กำลังใจเจี๊ยบและนักแสดงทุกคนนะคะ เจี๊ยบดีใจหนักมาก ทั้งเอามาโพสต์ต่อในอินสตาแกรมตัวเองว่ากรี๊ดดีใจมากวิ่งรอบบ้านเลยค่ะ ขอบคุณพี่อั้มนะคะ พร้อมทั้งบอกอีกว่าพี่อั้มลงรูปฉันซ้ำๆหลายบรรทัดเลยล่ะค่ะ แม่ก็น่ายินดีและน่าดีใจแทนอยู่ละค่ะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้เธอด้วยค่ะ